สวัสดีครับผม ไวพจน์ ชาแนล สวัสดีตอนเช้าครับผม กรีดยางป่า 251 ใกล้จะขายแล้วพี่น้อง กรีดมาจะพอเดือนแล้ว มันได้หลายเลยครับ ขายซะก่อนครับ กรีดใช่ไหม ยังบ่ทันขายจักเทื่อ อยู่ใกล้พอเดือนเลย วันนี้ยางก็ไหลเร็วตามหลังมีดคือเก่า เริ่มออก เริ่มเข้าที่เข้าทาง 251 คือว่าออกแล้ว ไหลเร็วอยู่ เข้าที่เข้าทางแล้ว จะเดือนแล้ว ขายครั้งแรก ช่วงนี้ราคากำลังดี ช่วงนี้ราคากำลังดี ถ้าสาม ที่ป้าย 30 31 ที่ขอกับบวกบาท ขายสดไม่เมม แต่ถ้าประมูลรวมประมูลเนี่ยมันก็จะประมาณ 35 35 34 35 ครับ ถ้านอนคืนก็เกือบ 40 คิดว่ายางขึ้นสุดๆ ปีนี้ ย่อยดีครับ ยางเร็ว ย่อยเม็ดใหญ่พร้อม หน้าต่ำ จกมัน จก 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 แกะออกอย่างสวยๆ แต่ย่านยางแข็งๆ ยางจะเดือนแล้วเนี่ย ไหลจูด เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม